แล้วปู มี คนเขาเป็นว่าปูหลายๆปูเนาะว่าของแท้หรือเปล่าของว่า
เออ
ครับผม
มัน ก็ของแท้ละ อันมากก็มันก็มีหม่องมาคือกัน
ครับผม
คันว่าท่านมันก็มันสิถูกเนาะ
แมนเดียวปู สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผม ปูโทรไปหาให้มาหาด่วนครับผม มาแล้วครับผม เลขผู้ใหญ่ใจดีครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ เข้าที่ ศูนย์สาม ครับผมเนาะวิ่งสามล่างเข้าที่ ศูนย์สาม ครับ นี่ครับผม วิ่งสามล่างเข้าที่ ศูนย์สาม ครับ แล้วก็ มี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะขอเลขบัญชีปูมาแล้วก็ขอเบอร์โทรปูมาครับผม ผมจะมาขอให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อเพราะว่าคนไล่มาถามหลายมาครับผมเนาะ อยากได้เบอร์โทรปูครับผมแล้วก็อยากได้เลขบัญชีปูครับ ตามนี่ครับผม ปู
อืม
เขาเจ้าว่า อยากขอเบอร์โทรปูครับผม
ก็ส่งไปให้ในอ่านคอมเมนต์อยู่
กับ บอบอเพิ่นมาขอครับผมแล้วก็ขอ เลขบัญชีผมครับผมปู
อ๋อ ก็
แล้วปู มาแล้วบ่ปูผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วบ่
เพิ่นให้เข้าเข้ามาล่างอย่างเดียว
ให้มาแล้ว
เออแต่ว่าบ่ทันได้จับคู่ให้
ล่างอย่างเดียว อ๋อ
ให้เลขวิ่งมาก่อน
วิ่ง
เออให้มาแล้วเออล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว ครับผมปู
ประกบคู่นี่คือ อีกจักสองสามมือกันมาคือบางหันสองหาง
ครับผมปู
นั่นแหละ อันนี้เลขปูคำนวณเอาจหกกับเจ็ดนี่
หกกับเจ็ดเลขปูกับผมเนาะ
หกกับเจ็ดนี่มัน มัน หลักหน่วยมันมีสามสี่สี่หางแต่ว่า อันนี้มันเป็นเลขเลขบน
ครับผมปู
หกมันบ่มีมันเด่นหกกับเจ็ดแต่ว่าประกบมาประกบเลขประกบนี่มันที่มีอยู่
นี่ปู
อย่าคุยอย่าคุย เพิ่นกำลังคุยธุระ
นี่ครับผม
บน
ปูวาครับผม
สามหกสิบแปดก็บ่ได้ลัก
ให้มาหาปูครับผมเนาะเพอว่า ผู้ใหญ่ใจะดีให้มาแล้วครับผม
สองเจ็ดเป็นเก้า
ให้ล่างมาด้วยครับผมเด้อให้ล่างมาแล้วครับ
ก็บ่ได้อีก มันเหลืออยู่ หลักออกวันเสาร์
วันเสาร์ปู
เจ็ดหนึ่ง
ครับผม
วันเสาร์มีกำลังวันสิบมันจะไปอยู่ตัวสิบศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดก็บ่ได้
นี่เดี๋ยวปูเจ็ดสาม
เจ็ดสามนี่
ได้ปะปู
เจ็ดสาม เจ็ดสามนี่บ่ดับ แต่ว่ามันดับล่างได้สาม
ครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดครับ
อืมไม่เท่านี้ เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ครับ
อันนี้ล่างมานี่ให้มาเลขวิ่งรอประกบคู่มา รอเจาะเลขเพิ่นว่า
ไผ่ไหมาปัว
รอ ถ้ามีมีผู้ให้มาอยู่
ครับผม
มีคนให้มาเพิ่นบ่อยากให้บอกชื่อเพิ่น
ครับ
เจาะล่างอย่างเดียว
เจาะล่างอย่างเดียว
อ่า
เจาะล่างอย่างเดียว
เพิ่นให้มาเลขล่างนั่นสองตัว
ครับ
เจาะล่าง เจ็ด กับสองต้องมาหนึ่งตัว
เจ็ดกับสองต้องมาหนึ่งตัว
อ่าอ่าเพิ่นให้มา
ครับผมปู
ล่อเจาะเลข
แล้วปัว คือว่าเพิ่นถือลอตเตอรี่บ่ปัวหาร้อยใบบ่ปัว
ห้าร้อยใบห้าร้อยใบ
มันบ่ปัวของแท้อยู่บ่ปัว
กับเพิ่นให้มากับศูนย์สองกับศูนย์สามเพิ่นก็ซื้อศูนย์สองสองศูนย์ร้อยหนึ่งร้อยใบ
ครับผมได้ใบ
ศูนย์สามสามศูนย์นี่ยังละห้าร้อย
ครับผมปู
เพิ่นว่าเน้นสามเพิ่นว่า
เน้นสาม
อ่าเพิ่นก็เลยได้นางละห้าร้อยใบ
นี่ครับผมเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี บางคนกับผมว่า เขาหามาจากไหนตั้งห้าร้อยใบครับผมเนาะบางคนครับผมหาได้เด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ บางคนหาได้ครับบางคนเพราะว่าเพิ่นกา เป็นผู้ใหญ่ครับผมเนาะจะมีลูกที่มาเจ้าหาครับผม
เพิ่นยังบ่ทันได้ไปกบกูให้เด้
ครับผมปู ปัว ขอเรียกบัญชีได้ปัว เอาอันไม่ปูได้บ่เอาอันไม่น่ะ นี่ครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับล่างครับผมเจ็ดกับสองครับ
อ่านเบิ่งในคอมเมนต์
ล่างเจ็ดกับสองครับ
ของพหัสอ่านในคอมเมนต์พหัสว่า พหัสขอเบอร์ โทรศัพท์ ปู่ด้วยนะ
ครับผมปู
ปู่ปู่ก็เลยพิมพ์ไปต่อไปบ่เห็นอ่านบ่เห็นหนังนะบ่เห็นเขาเจ้าที่บ่เห็น
ครับผมปู
บ้านนี้กดเข้าไปในรูปเป็นเฟซนะนะขอเป็นเพื่อนเขาเจ้าก็บ่ขอบ่รับ
ครับ ปัว ผมน่ะ ไม่มีเพจปัว
เออเขาดึงไป
ครับผมผมมีแค่ YouTube ครับผมปัว
เออเขาดึงไปเขาดึงไป
ครับผม นี่ครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ วิ่งสามล่างวิ่งสามล่างจับคู่ เข้าที่ศูนย์สามสามศูนย์เลขปันปูกับศูนย์สามศูนย์หาครับผมเนาะก็ถือว่า แม่นมากครับผม นี่ครับชุดนี้ผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับผมเนาะผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับ ส่วนงวดนี้ครับให้มาแล้วครับผมล่างอย่างเดียวครับผมเนาะ ให้เลขวิ่งมาก่อนครับเจ็ดกับสองครับ เลขวิ่งเจ็ดกับสองครับนี่ครับแต่ว่าส่วนเลขบนครับผมเนาะ เลขปูต่างหากครับ นี่ครับผม นี่ครับ เลขบัญชีปูครับผมเนาะสี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหกสามกรุงไทยพระจันทรครับสาขา อำเภอสว่างแดนดินครับแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ ตามนี้ครับ แล้วก็นี่ครับเบอร์โทรปู่ครับผม เบอร์ไลน์ครับ จัดเจ็ดเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาหาปู่ครับผมเด้อ ถ้าใครอยากได้เบอร์ปู่ครับนี่ครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้าครับ เบอร์ปู่ห้าเจ็ดแปดครับผมเนาะเบอร์ปู่ห้าเจ็ดแปดครับแคปหน้าจอครับผม นี่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีให้มา
เขาเจาะให้สองหางเพราะว่า
ยังกับปู
เลขนั่น นั่งมาท่านล้นตัวรอ เจาะ ล่างอย่างเดียวเขาบอก
รอเจาะล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวถ้ารอเจาะเพราะว่าเลขวิ่งเขาให้มาสองกับเจ็ด
อ๋อ
ถ้ารอเจาะเลขว่าเขาจะประกบคู่มาให้มันจะมีสองหางคือเก่า
ครับผมปู
คุยกันก็เพิ่นอยู่หมู่บ้านนี่ เพิ่นว่ารอเด้อว่าซั่น
แล้ว แล้วปู มี คนเขาเป็นว่าปูหลายๆปูเนาะว่าของแท้หรือเปล่าของว่า
เออ
ครับผม
มัน ก็ของแท้ละ อันมากก็มันก็มีหมองมากคือกัน
ครับผม
คันว่าท่านมันก็มันสิถือกเนาะ
แมนเดียวปู
มีของแท้มันมันมันของปลอม
ครับ
บางคนก็ว่าเลขออกแล้วจังเอามาโซ่
ครับผมปูแมน
บางคนก็ว่าโม่
ครับ <laughs>
เฮ้ยสารพัดสารเพ
ครับผม
โม่จังไดก็ให้อยู่หั่นเด้
ครับผมนี่ครับ
นี่ ก็ให้ตอนพหัสมานั่นเด้
นี่ครับหมดที่แล้วของแท้ครับผมเนาะเขียนผมให้ผมกับมือครับผมนี่ครับ
ก็ฝันนั่นเด้
ครับ
ก็ว่าให้ฟังอยู่ว่าฝัน
ครับผม
ฝันผู้ชายสองคนยังมาแต่หุ่นแม่มแต่ว่าในแต่มองสันผู้ดำมันเถียงกันบางเรื่องว่ามันออกศูนย์ห้าบางเรื่องว่าออกศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์สามสามศูนย์ของกูกูให้ฟังคักมันก็ว่าบ่แม่นกูก็ฟังคือกันหาศูนย์ศูนย์ห้ามันว่าล่างอย่างเดียวมันว่าเขาบอกมาน่ะกูฝันคักคือหยังนี่กูเลยไปขอเบิ่งบินน้ำมันในความฝัน
อ๋อ ครับ ครับ
ขอเบิ่งบินเฮ้ย ห้าศูนย์อีหลีตัวของบักอันนี้บินเพื่อเวอร์อยู่นี่มันถือเลขตัวนี้ตัวดอกมันได้แท้มันไปถือของบักมันบ่มีบิน
ครับ ครับ
นั่นล่ะฝันมันนะ
อ๋อครับผมปู แล้วปู ถามแน่ อันนี้นะล่างขึ้นให้มานี่นะประกบมือไหนปู
การ
ล่อมือไหนครับผมโดนมั้ครับ
ล่างนั่น
รอนานไหม
เลขจอล่างเพิ่นมาท่านเลยออกมาเป็นครูเพิ่นให้วิ่งมาดีเเลขวิ่งมา
ให้วิ่งมาเสือ
อ่าให้เลขวิ่งสองกับเจ็ดนี่ต้องมาตึงตัวถ้าล่อเจาะล่อเจาะเอาสองคู่ว่าเพิ่นบอก
อ๋อ ครับผมปู
คือว่าหันละ วิ่งก็วิ่งสามล่าง
ครับ
นั่นว่าล่ะบานี้ให้มาสองตัวบานี้
ครับ
นั่นละ
นี่ครับผม
ล่อเลขเจาะ
เบอร์โทรปูครับผมเนาะเบอร์ไลน์ปูครับผมเมมเบอร์ลงเครื่องประกาศ มันจะเด้งขึ้นมาไลน์ครับผมเนาะนี่ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้าครับปูหาเจ็ดแปดครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม ผู้ใหญ่ใจะดีให้มาครับผมเนาะ ให้วิ่งมาก่อนครับเจ็ดกับสองครับเลขวิ่งเจ็ดกับสองครับนี่ครับ เจ็ดกับสอง ส่วนบนครับผมเนาะส่วนบนครับของปู่ห้าเจ็ดแปดเองครับส่วนบนครับของปู่ห้าเจ็ดแปดเองเด้อ เอฟ ซี ทางช่อง ตามนี้ครับผมเนาะแล้วการดีครับผมเลขบัญชีปูครับผม
เลขมันออกตัวเก่า เอฟ ซี ก็เลยว่านี่บ่สนใจว่าเลขมันออกแล้วเนาะ
นี่ครับเลขบัญชีปูครับผมเนาะ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สามครับกรุงไทยครับพระจันทรครับสาขาอำเภอสว่างแดนดินครับแคปหน้าจอครับผมเนาะ ตามนี้ครับ กระสุดท่านี้ครับกับขออวยพรให้
ผู้ดำเพิ่นก็ให้ตรงเพิ่นให้ตรงคัก
ฮะ ปูดำ
เขาเจ้ามาเฮ็ดเอามือเลขออก
ฮะ
ให้จังสิ
อ๋อ
เฮ็ดจังซี่มันแปลว่าอย่างนี่ก็สามนั่นมันนี่ก็กลมๆ
ครับผม ครับ
นั่นน่ะ
ปูดำ เอ้า
ผู้ถวายรถได้แสนหนึ่ง
ได้แสนหนึ่ง
ผู้เพิ่นถวายรถ
อ๋อ
แสนหนึ่งแต่ว่า
ใจเครื่องหนึ่ง
เครื่องเดียว
แล้วปูยังไม่ยังหนึ่ง
อันนั้นเพิ่นเฮ็ดอัน เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดอัน
อยู่ศาลปูดำไหม
อิหยังว่าเสริมดวงบารมีผู้ดำ
อ๋อปูดำครับผมเอาตามนี้ครับผมเนาะ
เขาเจ้ามาเสริมดวง
นี่ครับตามนี้แหละ กับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ้งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจน
ได้ผู้ละ สามสิบสี่สิบบาทอยู่ไม่ออกก็ได้แต่ว่าจ่ายเครื่องเดียว
ครับผม ครับผมลำด้วยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้กาสวัสดีครับผม
เพิ่นก็ใส่คนมาเนาะ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
สองคนเนาะเพิ่นก็ว่าใส่คนมาเนี่ยผู้ชายเถียงกันสองคนเอาหลังในความฝันน่ะ
ครับ
ศูนย์สามศูนย์ห้า เออ
<laughs> ครับผม